เมื่อฝนเปิดนะคะ เราก็ได้เวลาตากข้าวค่ะทุกคน ข้าวนี่คือเป็นข้าวหอมมะลินะคะ แต่ว่าหอมมะลิก้นรถเกี่ยว ก้นถังรถเกี่ยว เพราะว่าเราจะไปเกี่ยวข้าวอย่างอื่น เราต้องล้างถังรถเกี่ยวก่อน แล้วข้าวที่เหลือนี่คือเราจะเอามาตากนะคะ ตากแล้วก็เก็บไว้สีกิน ลาก ลากไป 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 ชาวบ้านก็จะรู้กันนะคะ ว่าวิธีการตากข้าวนี่คือแบบ ร้อนมากๆเลยค่ะทุกคน กว่าจะได้ข้าวมาเนี่ยคือ ตอนกินเนี่ยต้องแบบรู้คุณข้าวสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าเหนื่อยมากกว่าจะได้ข้าวมา กว่าจะได้ข้าวแห้ง กว่าจะตากแดด กว่าข้าวจะแห้ง กว่าเราจะไปสี โอ้โห เราข้ามขั้นตอนการทำนาไปก่อนค่ะ เพราะว่าทำนานี่เหนื่อยมากกว่าจะได้ข้าวมานะคะ เนี่ยค่ะ แดดก็แบบ สุดๆนะคะ พร้อมค่าแล้วมากนะคะ แดด เกลี่ยไปค่ะ เกลี่ยเข้าไป เกลี่ยให้บางๆเลยค่ะ ถ้ายิ่งบางเท่าไหร่ยิ่งดีข้าวยิ่งแห้งไวค่ะ ดูเม็ดสิทุกคน อย่างเงี้ยจะทิ้งลงได้ยังไง ทุกคนดู โอ้โห ข้าวหอมมะลิของกำแพงเพชรเนี่ยคือ จะหอมนะคะ แต่หอมไม่มาก จะหอมสู้ทางอีสานไม่ได้ อีสานนี่ข้าวหอมมะลิเขาหอมจริงๆยอมรับเลยค่ะ เนี่ยค่ะ หลังจากเราเกลี่ยให้บางๆแล้วเราก็รอค่ะ รอเวลาแล้วระหว่างนี้ระหว่างวันเราก็กลับสักสองสามครั้ง อ่า เราก็จะได้ข้าวแห้ง